มีลิงด้วยบอก
อ๋อที่เขาบอกมันเป็นส่วนตัวไงใช่ว่าเสียงดังได้ในกลุ่ม
เนี่ยหนูมีสบู่เปล่า
ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่เปิดพัดลมให้ดู
หมีที่ไหนได้ลิง
ได้ครับ
เนี่ยมันรับอยู่ประมาณแค่30อะเต็มที่
ก็ตอนนี้มี2ทริปแล้วไงพี่ส้มวันนั้นที่เมื่อวานนี้
แต่ถ้าไม่พอนะคือว่า
ที่พี่แมนโทรมาก็คือ
น่าจะ25 คนมั้ง
อันนั้นก่อนนะแต่ของเราเป็น29พฤษภาแต่พี่แมนมาก่อนใช่ไหม
อ๋อ 29
ของเขามาเมษา
29 เมษาใช่
เอาเมษา คนละอันคนละอันนะพี่ส้ม
เนี่ยกำลังเขียนรายการอาหารให้เขาอยู่ ว่า คืออย่างที่พี่บอกเขาอะ
น่าจะมาเยอะกว่านั้น
พี่แมนเข้ามากลุ่มของ
ทีนี้ถ้ามาเยอะเนี่ย
ตั้งใจ
นี่แหละข้างๆได้แต่ว่ามาจัดปาร์ตี้ตรงเนี้ยโอเคเลยเพราะเนี่ยก็
นอกจากว่าลิงมันจะยกมาฝูงประมาณ20ตัวถึงต้องเพ่นหนีเรา
ใช่ว่า อ๋อไม่ถ้าเกิดงานเลี้ยงเขาจะไม่มากลางคืนก็จะไม่เข้า
ห้ามลิงได้ด้วยเหรอครับพี่ส้ม
ทำไมคะ ไม่กลางคืนจะไม่ลงเลยนะ
มาแล้วนั่น
ถ้ากลางคืนก็จะขึ้นไปนอน
อ๋อเหรอ
จะมีเวลาของเขาถ้าเนี่ยตอนนี้กำลังควรเลย ตก
อ๋อ
บ่ายๆเนี้ยแต่ว่า
แต่บรรยากาศดีนะ
ลิงรู้เวลา
แต่หรอกเพราะกลุ่มอย่างกลุ่มพี่แมนเข้ามากลุ่
ถ้าเวลาจัดเลี้ยงพี่จะไปให้อยู่มุมนู้น
มบริษัทของพานาโซนิก
มีน้ำตกไหลให้อะไรเงี้ย
จ้ะ
ของเรามันเป็นกลุ่มนาวาร่าไง
อ๋อนั่นแหละรถต้องจอดไงที่กังวลตรงนั้นแหละ
เออแต่เยอะแต่เยอะ
แต่รถน่าจะเยอะครับ
แต่รถเยอะค่ะ
ใช่
น่าจะเกิน 10 นี่มา
ผมว่าน่าจะเกิน30 คันนะถ้าเดาเอาอะ
น่าจะเกิน
ทีนี้หน้าทะเลจอดได้แล้วแต่ทีนี้กังวลว่าเขาจะห่วงรถไหมใช่
ใจ
ใช่ใช่
นั่นแหละ
อยู่แล้วแหละ
น่าจะอันตรายหน่อย
ที่นาวาร่าล่ะพี่กังวลว่าสงสัยจะลำบาก แต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเขา
จอดรถ
จอดไม่ได้เยอะแน่นอน
ตรงไหนอะพี่ส้ม
แต่ตรงเนี้ยได้อยู่ได้เยอะตรงเนี้ยสักประมาณ
จอด แล้วจอดตรงนี้ไม่ได้เหรอพี่เรียงนี้
ได้หมดแหละ
ตอนนี้ถนนเขาไง
แต่ลิงนี่เยอะดีจังเลย
อ๋อ
และตรงเนี้ยพี่ก็อาจจะเอาแมคโครมาติดเพราะว่าตั้งใจจะทำอยู่แล้วไงเป็นที่จอดรถ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ได้อีกประมาณ 5-6 คันแต่บนเนี้ยก็ได้สัก 6-7 คันเพราะตรงนู้นเราไปจัดเลี้ยง มันเป็นมุมตรงนู้นอยู่แล้ว
อ๋อ